ทางหลวงหมายเลข 231 หรือถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานี เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญของจังหวัดที่ช่วยลดปริมาณการจราจรในใจกลางเมืองอุบลราชธานี ระยะทางรวมของถนนวงแหวนเส้นนี้ประมาณ 46 กิโลเมตร ปัจจุบันการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 231 เริ่มมีปริมาณการจราจรหนาแน่น ติดขัดเป็นระยะทางยาว เนื่องจากมีจุดตัดกับทางหลวงสายอื่นๆหลายจุด ทำให้การจราจรไม่คล่องตัว ไม่สะดวกต่อการเดินทาง และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 231 จึงมีแนวคิดในการเพิ่มประสิทธิภาพถนน เพื่อรองรับและบรรเทาปัญหาการจราจร โดยการขยายถนนจาก 2 ช่องจราจร เป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร และปรับปรุงบริเวณทางแยกจุดตัดขนาดใหญ่ ให้เป็นทางแยกต่างระดับ เพื่อให้มีความคล่องตัวของกระแสจราจรในทุกทิศทาง กรมทางหลวงจึงได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการด้านวิศวกรรม การสำรวจและออกแบบรายละเอียด ภายใต้โครงการสำรวจและออกแบบปรับปรุง และแก้ไขปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข 231 ช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข 217 ถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลข 2050 รวมทั้งดำเนินการศึกษา และจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และดำเนินงานจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นระยะระยะ เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะมาพิจารณาปรับปรุงการศึกษาและการพัฒนาโครงการให้เหมาะสมยิ่งขึ้น แนวเส้นทางของโครงการมีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ 28+900 บนทางหลวงหมายเลข 231 ผ่านแยกบัวเทิง ซึ่งเป็นจุดตัดกับทางหลวงหมายเลข 217 แล้วไปตามแนวทางหลวงหมายเลข 231 ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผ่านจุดตัดทางหลวงชนบทสายอบ 4005 บริเวณแยกกุดลาด แล้วมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ถึงแยกโนนหงทอง จากนั้นตรงไปถึงจุดสิ้นสุดโครงการ บริเวณกิโลเมตรที่ 42+400 ระยะทางรวมประมาณ 13.50 กิโลเมตร ในการออกแบบรายละเอียดของโครงการได้มีการพิจารณารูปแบบการพัฒนาที่สำคัญประกอบด้วย 1. รูปแบบทางหลวงโครงการ โครงการจะปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 231 ที่ปัจจุบันมีบางช่วงเป็นถนนขนาด 2 ช่องจราจร ให้เป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ 3 เมตร 50 เซนติเมตร พร้อมเกาะกลางแบบร่อง กว้าง 5 เมตร สำหรับช่วงประมาณกิโลเมตรที่ 38 หรือทางเข้าบ้านหมากมี่ จะมีการปรับระดับให้สูงขึ้น เพื่อก่อสร้างจุดกลับรถบริเวณใต้สะพาน และเชื่อมต่อพื้นที่2ฝั่งถนน ให้สามารถสัญจรลอดถนนโครงการได้ ซึ่งช่วงดังกล่าวนี้ที่มีเกาะกลางแบบยกขนาด 5 เมตร 10 เซนติเมตร เพื่อให้สอดคล้องกับถนนขนาด 4 ช่องจราจรเดิม 2. รูปแบบทางแยกต่างระดับ การออกแบบรายละเอียดบริเวณทางแยกจุดตัดขนาดใหญ่เพื่อรองรับปริมาณการจราจรและแก้ปัญหาจราจรในแต่ละทางแยกมีดังนี้ ทางแยกต่างระดับบัวเทิง โครงการได้ใช้รูปแบบทางแยกต่างระดับเดิมและได้ออกแบบสะพานตัวใหม่เป็นสะพานข้ามทางแยกในทิศทางตามแนวถนนโครงการข้ามทางหลวงหมายเลข217ซึ่งมีช่องจราจรสำหรับเลี้ยวขวาในรูปแบบลูปแลมเพื่อรองรับปริมาณจราจรจากอำเภอสว่างวีระวงศ์ที่ต้องการเลี้ยวขวาไปทางแยกกุดลาดคล้ายคลึงกับลักษณะช่องจราจรสำหรับเลี้ยวขวาที่มีอยู่ในปัจจุบันสำหรับผู้ใช้ทางที่มาจากอำเภอวารินชำราบที่ต้องการเลี้ยวขวาจะใช้จุดกลับรถใต้สะพานตามแนวทางหลวงหมายเลข231ทั้งนี้ในการก่อสร้างตามรูปแบบดังกล่าวจะต้องเวนคืนพื้นที่ใกล้เคียงประมาณ2ไร่เศษ ทางแยกกุดลาดในการออกแบบได้ใช้สภาพภูมิประเทศมาช่วยโดยออกแบบทางเป็นทางลอดตามแนวเส้นทางโครงการส่วนบริเวณทางแยกระดับพื้นมีลักษณะเป็นวงเวียนขนาดเล็ก2วงเวียนเพื่อรองรับปริมาณจราจรบนทางคู่ขนานของทางหลวงหมายเลข231และปริมาณจราจรจากทางหลวงชนบทหมายเลข4005 สะพานข้ามแยกกุดลาดส่วนบนเป็นสะพานคอนกรีตอัดแปลงแบบหล่อในที่สำหรับทางลอดหรืออันเดอร์พาสเป็นรูปแบบของทางลดระดับเพื่อลอดทางแยกระดับพื้นราบที่บริเวณทางแยกมีช่องลอดสูงไม่น้อยกว่า 5.5 เมตร ทางแยกโนนหงทองแนวคิดการออกแบบคือการคงพื้นที่รับน้ำของทางแยกไว้ซึ่งในปัจจุบันบริเวณทางแยกนี้มีพื้นที่รับน้ำบริเวณมุมของทางแยก2ด้านลักษณะคล้ายแก้มลิงทำให้มีการออกแบบทางแยกต่างระดับเป็นสะพานข้ามทางแยกตามแนวถนนโครงการข้ามทางหลวงหมายเลข 2050 เพื่อรองรับปริมาณจราจรในทางตรงตามแนวทางหลวงหมายเลข 231 สำหรับบริเวณทางแยกระดับพื้นได้ออกแบบให้มีลักษณะเป็นรูปแบบวงเวียนเพื่อรองรับปริมาณจราจรทางตรงและทางเลี้ยวจากทางหลวงหมายเลข 2050 และปริมาณจราจรทิศทางเลี้ยวจากทางหลวงหมายเลข 231 โดยบริเวณเกาะกลางของวงเวียนและบริเวณใต้สะพานได้ออกแบบเป็นพื้นที่รับน้ำของทางแยกเพื่อให้คล้ายสภาพในปัจจุบันมากที่สุด 3. รูปแบบระบบระบายน้ำของโครงการในการศึกษาออกแบบรายละเอียดได้มีการพิจารณารูปแบบระบบระบายน้ำโครงการที่มีโครงสร้างสะพานและท่อลอดดังนี้สะพานข้ามแม่น้ำมูลสะพานข้ามแม่น้ำมูลเดิมเป็นสะพานรูปตัวไอชนิดของตอม่อเป็นตอม่อกำแพงขนาด2ช่องจราจรไปกลับรูปแบบโครงสร้างของสะพานที่เหมาะสมที่สุดเป็นโครงสร้างสะพานคอนกรีตอัดแปลงรูปตัวไอเนื่องจากเป็นรูปแบบที่สอดคล้องกับโครงสร้างสะพานเดิมไม่ยุ่งยากซับซ้อนในการก่อสร้างและราคาค่าก่อสร้างถูกที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นส่วนโครงสร้างส่วนล่างเน้นให้มีรูปแบบใหม่สวยงามจึงออกแบบเสาตอม่อเป็นรูปตัว Y สะพานช่วงสั้น โครงการจะมีสะพานช่วงสั้นจำนวน 5 แห่ง ซึ่งในฝั่งของถนนเดิมจะยังคงใช้สะพานปัจจุบัน ส่วนฝั่งที่ก่อสร้างถนนใหม่จะทำการก่อสร้างสะพานใหม่โดยคงรูปแบบเหมือนสะพานเดิม 4 สะพาน ได้แก่ สะพานบริเวณห้วยกระโสบ ห้วยหนองจอก ห้วยริมดาก และห้วยหัวข้าง ส่วนอีกหนึ่งแห่งคือสะพานบริเวณห้วยมันปลา จะขยายสะพานเดิมออก เนื่องจากเป็นช่วงถนนที่ปรับเข้าสู่ทางแยกต่างระดับกุดลาด ท่อลอด ระบบระบายน้ำตามเส้นทางของโครงการ ในส่วนของเดิมที่มีสภาพไม่สมบูรณ์หรือไม่เพียงพอต่อการระบายน้ำ ได้มีการออกแบบเพื่อปรับปรุง หรือเปลี่ยนอาคารระบายน้ำให้เพียงพอ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. จุดกลับรถ ตลอดแนวเส้นทางโครงการจะมีจุดกลับรถตามความเหมาะสม โดยออกแบบจุดกลับรถใต้สะพานเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ทางทั่วไป รวมทั้งลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อผู้ใช้ทางหลัก จึงกำหนดให้มีตำแหน่งจุดกลับรถตามแนวเส้นทางโครงการทั้งสิ้นจำนวน 5 แห่ง ที่มีความสูงของช่องลอดใต้สะพาน 3 เมตร ถึง 5 เมตร 50 เซนติเมตร สำหรับผลการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการสามารถสรุปในภาพรวมได้ว่า การพัฒนาของโครงการโดยการขยายช่องจราจรจาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร และปรับปรุงบริเวณทางแยกจุดตัดขนาดใหญ่ให้เป็นทางแยกต่างระดับ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพถนนให้สามารถรองรับและบรรเทาปัญหาการจราจร และมีความคล่องตัวของกระแสจราจรในทุกทิศทาง ส่วนผลกระทบทางลบด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดขึ้น มักเป็นผลกระทบในระยะก่อสร้าง ได้แก่ ผลกระทบด้านฝุ่น ควัน เสียงดัง และแรงสั่นสะเทือน จากกิจกรรมการก่อสร้างของโครงการ ซึ่งเป็นผลกระทบระยะสั้นๆ และระดับผลกระทบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และสามารถบรรเทาผลกระทบให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดได้ โดยโครงการจะไม่ดำเนินกิจกรรมที่ส่งผลกระทบมากๆ ในช่วงเวลาที่จะสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนแก่ประชาชน เช่นไม่ทำกิจกรรมที่มีเสียงดังช่วงเวลากลางคืน ซึ่งจะเป็นเวลาพักผ่อน และไม่บรรทุกขนส่งวัสดุก่อสร้างช่วงเวลาเร่งด่วนเป็นต้น รวมถึงการทำรั้วกั้นบริเวณที่มีการก่อสร้าง และฉีดพรมน้ำเพื่อลดผลกระทบด้านฝุ่นละออง นอกจากนี้กรณีที่มีการก่อสร้างบนผิวจราจรปัจจุบัน อาจสร้างผลกระทบด้านจราจร จึงจำเป็นต้องมีมาตรการเพื่อบรรเทาผลกระทบดังกล่าว โดยโครงการจะจัดการจราจรระหว่างก่อสร้าง ทางเบี่ยงและติดตั้งป้ายเตือนเขตก่อสร้าง เพื่อให้สามารถเดินทางได้ในทิศทางเดิม และมีจำนวนช่องจราจรเท่าเดิม และไม่ให้เกิดปัญหาหรือความสับสนแก่ผู้ใช้ถนน รวมทั้งจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงทราบล่วงหน้า ในการก่อสร้างและปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 231 ช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข 217 ถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลข 2050 จะใช้เวลาประมาณ 3 ปี โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2565 หลังจากที่รายงาน EIA ของโครงการได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และคณะรัฐมนตรีตามลำดับ ซึ่งเป็นที่คาดหมายได้ว่าเมื่อการก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ จะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข 231 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ใช้รถใช้ถนน ทั้งในด้านการจราจรที่คล่องตัวขึ้น การประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ นอกจากนี้ยังจะช่วยส่งเสริมและรองรับปริมาณจราจรในอนาคต จากการพัฒนาพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีได้อีกด้วย ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ